ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาเปิดมุมมอง สอง ขุนพลเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ นั่นก็คือคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วย และอีกหนึ่งท่านคือคุณปรีดีดาวฉายนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเข้าไปที่กระทรวง แล้วก็มีการประชุมกับทีมบริหารต่างๆ มีนโยบายอะไรต่างๆ ออกมาชัดเจนที่สุดนะคะ โดยเฉพาะรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะคะ ยืนยันชัดเจนเลยว่ารัฐบาลนะคะมีมาตรการทางด้านเศรษฐกิจออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญย้ำเลยนะคะ ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญนะคะในการที่จะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบในทุกๆด้านด้วย ไม่ใช่ใช้มาตรการในการแจกเงินเยียวยาเหมือนกับที่ผ่านมาเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงนี้นะคะทางทีมต่างๆ ก็จะมีการพิจารณามาตรการต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมีการเรียกร้องกันเยอะ
ครับ
เงินกู้มันไม่พอหรอกต้องกู้เพิ่มกู้เพิ่ม ท่านรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าจะมีการพิจารณาใช้เงินตามความจำเป็นถ้าจำเป็นต้องกู้ก็ต้องกู้ แต่ณขณะนี้เงินกู้ที่กำหนดไว้กรอบเดิมยังเพียงพออยู่ณขณะนี้ค่ะ
ครับ แต่ท่านก็บอกว่าระยะสั้นก็คงจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าระยะกลางระยะยาวเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามนะครับถึงแนวทางแล้วก็นโยบายของท่านกันว่าท่านมองกันอย่างไรนะครับตั้งแต่เรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนในตอนนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องหลักพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าในช่วงสองไตรมาสล่าสุดก็จะเห็นนะครับว่าทางฝั่งของภาคเอกชนนั้นลงทุนน้อยลงติดลบนะครับซึ่งมันสะท้อนเห็นอะไรสะท้อนเห็นว่าทางฝั่งของภาคเอกชนนั้นขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เองนะครับทางฝั่งของท่านรองนายกเนี่ยนะครับก็จะเดินหน้าเข้าไปพูดคุยหารือกับทางฝั่งของภาคเอกชนนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเดินสายพบเจ้าสัวของประเทศด้วยนะ ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านด้วยกันนะครับ
เนี่ยแหละค่ะทำรู้ไหมไปพบทำไร
ทำอะไรครับ
ไปกระตุ้นไงคะให้มาลงทุนโครงการต่างๆ ภาครัฐอะไรต่างๆ เหล่านี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกระตุ้นการลงทุน เราต้องคุยกับคนมีตังค์
ครับ
คนมีตังค์บ้านเราคือเจ้าสัวถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราจะมาคุยจะคุยกับคุณอีกอย่างเงี้ยคุณอีกจะเอาอะไรไปลงทุนกับเขา เขาไม่มาคุยกับเราหรอก เขาต้องไปพบเจ้าสัว ยี่สิบถึงสามสิบ ราย เท่านั้นไม่พอนะ เขาจะไปพบกับบริษัทผู้บริหารของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วย เพราะว่าเขาดูแล้วผลประกอบการดีนะคะ น่าจะมาลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆได้ ในขณะเดียวกันนะคะ หลายคนก็หวั่นเกรง ไอโครงการ อี อี ซี มันจะหยุดชะงักไหมมีการเปลี่ยนมือทีมเศรษฐกิจแล้วทุกอย่างแบบมันจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าท่านรองนายกยืนยันชัดเจนนะคะว่าโครงการ อี อี ซี ยังไงก็เดินหน้าตามแผนแน่นอนนะคะและที่สำคัญอาจจะชักชวนการลงทุนอะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือแผนของท่านรองนายกแล้วก็กระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ครับคือต้องเดินหน้าอยู่แล้วนะครับสำหรับโครงการ
อืม
อี อี ซี เพราะว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งในความหวังในเรื่องของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวของประเทศไทยเพราะเวลาที่เข้าไปพูดคุยกับบรรดาผู้ประกอบการในต่างชาติเขาก็บอกว่าสิ่งที่ตอนนี้ยังทำให้ประเทศไทยยังน่าลงทุนอยู่นะก็คือโครงการนี้แหละเพราะว่าถ้ามองโดยภาพรวมเนี่ยครับจะเห็นว่าเรามีปัญหาเรื่องของโครงสร้างประชากรเรามีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะเติบโตช้าลงแต่ถ้ามี
ค่ะ ค่ะ
อี อี ซี ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง
โอ้โห
ตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นเม็ดเงินการลงทุนได้อีกเยอะเลย
ค่ะและที่สำคัญฟังแล้วมีความหวังต่างประเทศจะลีลีรอรอเอ๊ะจะเข้ามาลงทุนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับ
นำร่องแบบนี้เลยเรานำร่องจากกลุ่มบริษัทคนไทยนี่เลยปตทค่ะเอากลุ่มปตทนำร่องในการลงทุนก่อนเพราะว่าเขามีงบประมาณปีละหลายแสนล้านถ้าคนไทยนักลงทุนไทยนะคะกล้าที่จะลงทุนเราเชื่อว่าการที่นักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาไม่ยากมันเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นที่รัฐบาลเขาพยายามที่จะนำร่องในการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยค่ะ
ครับ ถัดมาครับพาคุณผู้ชมนะมาติดตามมุมมองของท่านปรีดีดาวฉายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือต้องบอกว่าท่านมองปัจจัยเรื่องความท้าทายอยู่สามด้านและก็ตรงจุดด้วยนะครับอย่างแรกครับคือเรื่องของเศรษฐกิจหดตัวลงมาอย่างที่สองคือเรื่องของคนว่างงานพุ่งอย่างที่สามคือเม็ดเงินของรัฐบาลมีจำนวนจำกัดมาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับเศรษฐกิจหดตัวอันนี้ชัดเจนมากเพิ่งประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองออกมาติดลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือต้องบอกว่าอ่วมกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเหตุผลที่สำคัญคือเนี่ยแหละนักท่องเที่ยวนะครับจากต่างประเทศไม่เดินทางมาเราพึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวเราพึ่งพารายได้จากการส่งออกแต่รอบนี้การส่งออกก็ติดลบลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็หดตัวแหละครับ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของคนว่างงานพุ่งนะคะก็ต้องยอมรับนะคะมีข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะเป็นข้อมูลล่าสุดเลยมิถุนายนที่ผ่านมานะคะพบว่าอัตราการว่างงานเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน คนนะคะหรือคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสองล้านคนไม่ได้เงินเดือนคือว่างงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะตามสภาพที่เห็นกันไปนี่คือข้อมูลที่ยืนยันกันออกมานะคะ
ครับส่วนด้านที่สามนะฮะก็คือเรื่องของเม็ดเงินการใช้จ่ายของทางภาครัฐก็มีเม็ดเงินที่จำนวนจำกัดมากๆนะครับซึ่งถึงแม้เอาละคือถ้าถามนะตอนนี้นะครับว่ารัฐบาลถังแตกหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะครับยังพอมีเม็ดเงินอยู่บ้างแต่สำหรับตัวเม็ดเงินที่จะออกมาใช้ต้องดูด้วยนะครับว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นอย่างไรตรงจุดหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่สำคัญมากๆเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเม็ดเงินงบประมาณรายจ่ายพระราชบัญญัติงบประมาณและก็พรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเอาไปใช้ในเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจอันนี้ก็ไปใช้แล้วบ้างบางส่วนนะส่วนที่เหลือไอ้ตัวเม็ดเงินที่มีอยู่มันจำกัดแล้วโอ้โหต้องพิจารณาดีๆอ่ะสำหรับตัวมาตรการต่างๆนะไอ้เรื่องของการที่จะไปการสร้างงานสร้างอาชีพในระดับท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ในเรื่องของหลักการ
ใช่ค่ะ
concept ดีมากนะ
ใช่ค่ะแต่ action เนี่ยอย่าให้มีปัญหาอย่าให้มีช่องโหว่อย่าให้มีช่องว่างอย่าให้มีบางกลุ่มออกมาโวยว่ามันไปเอื้อบางกลุ่มนะอย่าให้ได้ยินแบบนี้นะคะเราเชื่อว่าภาครัฐจับตาดูอยู่ค่ะที่สำคัญนะคะนอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองก็ยังมีการพูดถึงการกำหนดทิศทางและการนโยบายต่างๆออกมาด้วยนะคะหัวใจสำคัญเขาบอกว่าต้องวางรากฐานเศรษฐกิจใหม่ภายหลังเกิดโควิด
อืม ถูกต้อง ครับ
สิบเก้า ที่สำคัญจะต้องเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับการลดความเหลื่อมล้ำชอบมากเลยคำนี้ที่ท่านรัฐมนตรีคลังเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นมีการคลอดออกมานะคะห้าด้านด้วยกันนะคะทิศทางนโยบายหลักๆห้าด้านด้วยกันนะคะ
ครับ
ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ชัดเจนมากค่ะ นโยบายเศรษฐกิจนะคะ ยังใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัว หมายถึงว่าต่อไปก็จะมีการใช้มาตรการการคลังเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ แต่ในขณะเดียวกันต้องพิจารณาควบคู่ไปก็คือต้องมีการรักษาวินัยทางการคลังหนี้สาธารณะย้ำว่าต้องไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับตอนนี้ยังมีช่องว่างยังมีรูมอยู่นะครับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่สองครับเร่งรัดเรื่องของการใช้จ่ายจากทางภาครัฐนะครับแล้วก็รายจ่ายเรื่องของการลงทุนด้วยเพราะทางว่าไปผ่าดูไส้ในของตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสล่าสุดจะเห็นนะครับว่าเครื่องยนต์ต่างๆทางด้านของเศรษฐกิจนั้นดับไปหมดเลยนะครับเหลือเพียงแค่เครื่องยนต์สำหรับตัวงบรายจ่ายจากทางฝั่งของภาครัฐที่ยังบวกได้ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ งั้นตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญถ้าหากว่าทางฝั่งของทางภาครัฐนั้นมีการอัดฉีดเม็ดเงินนะครับในเรื่องของการกระตุ้นอะไรต่างๆแล้วทำได้ดีนะครับภาคเอกชนเขาจะมีความเชื่อมั่นเขาก็จะใส่เงินเพิ่มเติมไอ้เรื่องของเครื่องจักรเศรษฐกิจมันก็จะหมุนต่อไปได้
นั่นแหละค่ะเริ่มจากภาครัฐแล้วเอกชนจะตามมาเองนะคะส่วนข้อที่สามนะคะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้นะคะเพื่อที่ให้รัฐมีเงินในการดูแลระบบเศรษฐกิจของประเทศทั้งระบบนะคะหลักๆที่เขาจะทำกันนะคะก็คือจะมีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานรวมไปถึงเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายต่างๆแล้วก็เรื่องของโครงสร้างภาษีเขาย้ำนะโครงสร้างภาษีจะออกมาให้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ทุกฝ่ายผู้ประกอบการด้วยมากที่สุดค่ะ
และข้อที่สี่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคือจะต้องรักษาเสถียรภาพของสถาบันการเงินนะครับเพราะว่าหัวใจสำคัญในการเข้าไปช่วยเยียวยาในการช่วยฟื้นฟูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไปพิจารณานะครับถ้าหากว่าสถาบันการเงินเข้าไปต่อไม่ได้หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องของสถานะทางการเงินเนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจพังทั้งระบบก็เป็นได้อยู่เหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือข้อที่ห้าด้วยคือการกำกับดูแลนะครับให้ทางด้านของ เอส เอฟ ไอ นะครับให้สามารถทำตามภารกิจได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าความท้าทายตอนนี้โหมีรอบด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกมาตรการ เอส เอ็ม อี ล่าสุดที่ตอนนี้เจอปัญหาอย่างที่ว่ากันไปนะครับถ้าหากว่าออกมาตรการช่วยเหลือได้ตรงนี้ ทางด้านของเศรษฐกิจก็เดินหน้าต่อครับ
ค่ะฟังมุมมองของท่านรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจและรัฐมนตรีคลังคนใหม่แล้วนะคะไปฟังดูอดีตรัฐมนตรีคลังนะคะคุณกรณ์จาติกวณิชนะคะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะเสนอทีมเศรษฐกิจใหม่ไว้นะคะประมาณสี่ข้อดังต่อไปนี้นะคะไปดูพร้อมๆกันว่าเขาเสนอไอเดียอะไรบ้างนะคะข้อแรกค่ะเขาบอกว่าจะต้องผ่าตัดงบประมาณรัฐโดยรื้อแผนการใช้เงินพรกทั้งสามฉบับเลยเพื่อให้วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเข้าสู่ระบบแล้วยิงเงินส่วนนี้ไปให้กับคนที่เดือดร้อนโดยตรงเงินส่วนนี้จะต้องไปถึงผู้เดือดร้อนโดยตรงนะคะโดยเฉพาะแรงงานภาคการท่องเที่ยวและบริการและประชาชนที่ตกงานอยู่นะคะจะต้องได้รับเงินในส่วนนี้ด้วยในขณะเดียวกันต้องอัดเม็ดเงินช่วยเหลือทางตรงไปยังกลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้มีการปรับการใช้เงินกู้ สี่แสนล้านใหม่เพราะว่าที่ทำออกมาแล้วส่วนใหญ่โครงการเนี่ยพูดตรงๆยังไม่ตรงจุดค่ะ
อืมครับอย่างที่สองต้องฉีดยาแรงนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะฉะนั้นจะใช้ยาเบาๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะดื้อยาได้นะครับต้องฉีดยาแรงๆเลยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเน้นไปที่โครงการอะไรครับพึ่งพาตัวเองเช่นโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีความลังเลอยู่บ้างนะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับในเรื่องของการทบทวนปัญหา
อืม
การทำมาหากินของคนไทยหลากหลายอาชีพ เนื่องจากว่านโยบายแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆนะครับอาจจะเป็นประเด็นเช่นประมงแล้วก็ฝั่งผู้ค้าสตรีทฟู้ดสุราพื้นบ้านก็มีส่วนด้วย
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะสามจะต้องสร้างภูมิต้านทานในการดำรงชีวิตด้วยจัดสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชนทั้งระบบด้วยใครว่างงานรายได้ต่ำกว่ามาตรฐานต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ
ครับและข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเสริมจุดแข็งของประเทศนะครับรัฐบาลควรส่งเสริมแนวความคิด work from Thailand จะอยู่ที่ไหนของโลกก็ได้แต่ว่ามา work from Thailand ทำงานจากประเทศไทยนะครับอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันเชื่อมโยงโลกไปทั้งหมดละนะครับถ้าเขามาทำงานที่บ้านเรานะมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะเลย
ค่ะ เปิดให้เขาเข้ามาได้แต่ก็ให้
ครับ
state quarantine สิบสี่ วันก็ได้นะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระตุ้นทำให้เกิดการจ้างงานการทำงานและก็ระบบเศรษฐกิจบ้านเราก็หมุนเวียนด้วยนะคะ
ครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับ Business Watch ในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สามทุ่มสิบห้านะครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยครับ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ และถ้าว่าคุณผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดรับชมรายการแบบสดๆ ก็ไปที่นี่ครับ Facebook TNN Live หรือว่าตามช่องทางอื่นๆ ก็ได้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมนั้นสะดวกเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ